หึงสาวเสิร์ฟจึงเกิดอุตริความคิด เล่นรัสเซียนรูเล็ต จ่าโทลูกประดู่เห็นแฟนสาวคุยจ้อกับหนุ่มอื่น เกิดบ้าระห่ำควักจุดสามห้าเจ็ดชวนเล่นแบบในหนัง โป้งเดียวขมองกระจาย เดดิ้นคาที่ ฆาตกรรมหรือเปล่าเป็นเรื่องน่าคิด จ่าโททหารเรือรบสารสิน ปราบเรือดำน้ำ กลับราชการชายแดนลาพักผ่อนเจ็ดวัน ถึงบ้านยึดเอาบังกะโลของแฟนสาวเป็นที่สิงสู่หลับนอน ขณะรอการกลับมาของแฟนสาว ที่ทำงานเป็นสาวเสิร์ฟห้องอาหาร พลันก็เห็นแฟนสาวกำลังคุยเล่นกับเพื่อนชายหนุ่มข้างห้อง อุตริความคิดก็บังเกิดขึ้น เล่นรัสเซียนรูเล็ตหยิบปืนพกจะลูกปืนเข้าลูกโม่ ชวนเพื่อนให้ร่วมเล่นด้วย แต่เพื่อนไม่เอาด้วยหาว่าปอดแหก จึงจ่อปืนแสดงให้ดู ลั่นโป้งเดียว ขมองกระจายตายคาที่ ฝ่ายญาติสงสัยฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุ ณที่บังกะโลเช่าแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่หลังห้องอาหารชื่อขุนแผน อยู่ในตำบลเนินพระ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง สถานที่ดังกล่าวได้เปิดเป็นที่พักอาศัยแก่คนโดยทั่วไป แต่ส่วนมากผู้ที่มาขอเช่าพักนั้น มักจะเป็นบรรดาสาวพนักงานเสิร์ฟตามห้องอาหาร สาวบริการทั่วไป และในจำนวนบังกะโลที่ตั้งเรียงรายอยู่นั้น ภายในบังกะโลด้านหน้าหลังที่สอง ผู้ที่มาขอเช่าพักอาศัยนั้น มีนางสาวยุพาพร สาวสวยวัยสิบเจ็ดปี ซึ่งทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟห้องอาหารแห่งหนึ่ง อยู่ในตัวเมืองระยอง และบังกะโลที่นางสาวยุพาพรเช่าอยู่นั้น ตามลำพังพนักงานเสิร์ฟอย่างเธอ ถ้าหากจะเช่าอยู่เพียงคนเดียว ก็คงจะสู้ราคาเช่าไม่ไหว ดังนั้นเพื่อลดรายจ่ายลง นางสาวยุพาพรจึงได้แบ่งห้องเช่าดังกล่าวให้กับนางสาวพัฒน์อายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นสาวเสิร์ฟทำงานอยู่ที่เดียวกัน ให้อยู่อีกห้องหนึ่ง นางสาวยุพาพรเธอมีแฟนหนุ่มอยู่แล้วคนหนึ่งเป็นทหารเรือรูปหล่อ ชื่อจ่าโทนพพร อายุแค่เพียง สิบเก้า ปี มีบ้านพักอยู่ในตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง จ่าโทนพพรเป็นทหารเรือประจำแผนกกองเรือปราบเรือดำน้ำ โดยประจำอยู่ในเรือรบหลวงชื่อสารสิน และตามปกติ ทุกครั้งที่จ่านพพรได้ลาพักผ่อน มักจะมานอนพักอาศัยอยู่กับนางสาวยุพาพรเป็นประจำ ส่วนเพื่อนของเธอที่ชื่อนางสาวพัฒน์ยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตน ดังนั้น จึงมีบรรดาหนุ่มๆทั้งหลาย มักจะแวะเวียนมาหาเป็นประจำ แต่นางสาวพัฒน์เธอก็ยังไม่ปักใจชอบใครเป็นกรณีพิเศษ ส่วนมากจะนับถือกันเป็นเพื่อนฝูง และมักจะมีเพื่อนๆมานอนที่ห้องพักดังกล่าวหลายคน เช่นเดียวกับคืนนี้ วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ขณะนั้น เวลาประมาณก่อน ยี่สิบสี่นาฬิกา จ่าโทนพพร หลังจากที่ออกไปทำธุระนอกบ้านเสร็จแล้ว ก็กลับมายังห้องพักในบังกะโล เพื่อพักผ่อนหลับนอน แต่เมื่อมาถึงปรากฏว่า นางสาวยุพาพรแฟนสาว เธอก็ยังไม่กลับมาจากที่ทำงานร้านอาหาร จ่าโทนพพรจึงนั่งคอยอยู่ภายในห้องพัก สักครู่ใหญ่ก็ได้ยินเสียงพูดคุยดังจอแจมาตามเส้นทางหน้าบังกะโล เสียงที่จ่าโทนพพรได้ยินนั้น จำได้ว่าเป็นเสียงพูดของนางสาวยุพาพรแฟนสาว กำลังพูดหยอกล้อกับนางสาวพัด ผู้เป็นเพื่อน แต่ที่ทำให้จ่าโทนพพรแปลกใจนั้นก็คือภายในเสียงพูดกันนั้นมีเสียงพูดหยอกล้อของผู้ชายด้วย จ่าโทนพพรชักจะแปลกใจ จนกระทั่งกลุ่มคนทั้งหมด ได้เดินทางมาถึงหน้าบังกะโล จ่าโทนพพรก็เดินออกมาดูว่าผู้ชายเป็นใครกัน ที่มาส่งแฟนสาวของตนและเพื่อน เมื่อออกมาดูก็พบว่า ผู้ชายที่มาส่งนั้น ก็เป็นคนที่จ่าโทนพพรรู้จัก อันมีนายนิพนธ์อายุสิบแปดปีนายฉลาดอายุสิบเก้าปีนายอมร อายุสิบแปดปีนายสุพจน์อายุยี่สิบปี และนายประทิน อายุยี่สิบสองปีทั้งหมดเป็นคนอยู่ในจังหวัดระยอง แต่จะมีอยู่คนหนึ่งคือนายสุพจน์ที่มีบ้านเดิมอยู่จังหวัดพิจิตรแต่มาทำงานอยู่ในเมืองระยอง จากกิริยาที่ท่าทีทั้งหมด ที่หยอกล้อพูดคุยกับแฟนสาวของตนจ่าโทนพพรสังเกตเห็นว่ารู้สึกมันจะมีความสนิทสนมเกินไปเสียแล้ว ความรู้สึกไม่พอใจมันก็ย่อมจะต้องเกิดขึ้นแก่จ่าโทนพพรเป็นธรรมดาแต่ถึงกระนั้นจ่าโทนพพร ก็ยังคงเก็บความรู้สึกไว้จนคนทั้งหมดเดินขึ้นมายังบังกะโล จ่าโทนพพรร้องทักแฟนสาวของตนด้วยถ้อยคำที่ไม่ระรื่นหูเพราะความไม่พอใจยังกลุ่นอยู่ หลายคนได้ยินถึงกับหันไปมองหน้ากัน แต่ก็ไม่พูดอะไรออกมา นอกจากจะหลบเข้าไปภายในห้องพักของนางสาวพัดและพูดคุยกันด้วยความสนิทสนมเช่นเคย ส่วนนางสาวยุพาพร หลังจากได้ยินเสียงร้องทักจากคนรักที่ไม่ค่อยจะเข้ารูหูนัก ก็คิดน้อยใจจึงยังไม่ยอมเข้าห้องพักคงยืนอยู่ที่บันไดทางขึ้นบังกะโล ประหนึ่งความคิดของผู้หญิงเมื่อเกิดน้อยใจคนรักก็ต้องงอนเพื่อให้คนรักมาง้อแต่จ่าโทนพพรหาเป็นเช่นนั้นไม่ หลังจากที่ร้องทักด้วยถ้อยคำที่ไม่ระรื่นหูแล้ว ก็เดินเข้าไปในห้องพักจัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนุ่งผ้าขนหนูสีชมพูเพื่อเตรียมตัวจะเข้าห้องอาบน้ำ แต่เอ๊ะทำไมแฟนสาวยังไม่เข้าห้องมาสักทีจ่าโทนพพรคิดในใจก่อนจะเดินออกมาดูนอกห้องพัก ก็มองเห็นนางสาวยุพาพรแฟนสาว ยืนหน้าง้ำอยู่ทางขึ้นบันไดบังกะโล ก็เอ่ยปากร้องเรียกให้ขึ้นบ้านแต่นางสาวยุพาพรเธอก็ยังคงยืนเฉยอยู่เช่นเดิมเอ๊ะ มันยังไงกันเนี่ยมาถึงบ้านแล้วยังไม่ยอมขึ้นอีกหรือเสียงร้องของจ่าโทนพพร ดังกระชับลงไปอีกครั้งซึ่งนางสาวยุพาพร เธอก็สวนคำออกไปว่า ประเดี๋ยวถึงจะขึ้นไปพี่ไปอาบน้ำก่อนสิ จากคำพูดของแฟนสาวทำให้จ่าโทนพพรนึกขัดใจขึ้นมาอีกครั้ง จะไม่ขึ้นมาหรือไงนะจ่าโทนพพร ได้ตะโกนสวนลงไปอีกครั้งหนึ่ง ด้วยถ้อยคำที่แสดงให้รู้ว่าเริ่มรู้สึกไม่พอใจแล้ว ขึ้นมาข้างบนสิจะแสดงอะไรให้ดูเมื่อร้องเรียกแฟนสาวเสร็จ จ่าโทนพพรก็เดินเข้าห้องของตนและขณะที่เดินผ่านหน้าห้องของนางสาวพัดซึ่งขณะนั้น เพื่อนชายอีกห้าคนของนางสาวพัดกำลังนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ภายในห้องจ่าโทนพพร ร้องเรียกให้ทุกคนออกมาจากนอกห้อง และให้เดินเข้าไปในห้องของตน โดยบอกว่าจะแสดงอะไรให้ดู และให้ทุกคนมาร่วมวงเล่นด้วยกันมันถึงจะออกรสออกชาติ และสนุกดีด้วยคนทั้งหมด ซึ่งรวมไปถึงนางสาวยุพาพรด้วย ที่เกิดความสงสัยว่าจ่าโทนพพรจะเล่นอะไรให้ดู แปลกใจจึงเดินตามเข้าไปด้วย และเมื่อเดินตามเข้าไปแล้ว ทุกคนก็เห็นจ่าโทนพพรหยิบอาวุธปืนกระบอกดำมะเมื่อมออกมาถือไว้ จากนั้นก็สลัดลูกโม่เทกระสุนปืนออกมาจนหมดแล้ว ก็หยิบกระสุนปืนขึ้นมาหนึ่งนัดจากนั้นก็ยัดใส่เข้าไปในลูกโม่ ใช้มือหมุนลูกโม่ติ้ว ก่อนจะสลัดมันเข้าที่ เฮ้ยเรามาเล่นรัสเซียนรูเล็ตกัน เอ็งเคยดูหนังมาไม่ใช่หรือวะไอ้มอน และไอ้นิพนธ์เอาเอ็งลองเล่นเป็นคนแรก จ่าโทนพพรพูดจบก็ใส่ปากกระบอกปืน ตรงไปที่หัวของนายอมร และนายนิพนธ์ทันที ทั้งสองคนเมื่อเห็นหนังนั้นก็ถึงกับสะดุ้งโหยงร้องห้ามเป็นพลวันว่าเฮ้ย อย่าเล่นบ้าๆหน้า จากนั้นก็สะบัดปืนออกห่างจากหัวของตน จ่าโทนพพรเมื่อเห็นเช่นนั้นก็ถึงกับส่งเสียงหัวเราะอย่างชอบอกชอบใจ ร้องบอกคนทั้งสองว่า เฮ้ยแค่นี้ก็ทำเป็นปอดแหกไปได้กูจะเล่นให้พวกมึงดูเมื่อพูดจบจ่าโทนพพรก็เอาปืนกระบอกนั้นจ่อไปที่ขมับขวาของตัวเองจากนั้นก็กดไกลั่นกระสุนปืน คำโบราณท่านสอนท่านสั่งไว้ว่ามีปืนผ่าหน้าไม้ ซึ่งปัจจุบันหน้าไม้ เขาก็คงจะเปรียบเสมือนว่าเป็นปืนเขาห้ามเล่นกันในยามค่ำคืนเพราะเขากลัวผีผลักแต่ความจริงคำว่าผีผลักนั้นมันอาจจะไม่มีจริงแต่เขากันคนไว้ไม่ให้เล่นประมาทหรือคิดเล่นพิเรนกับอาวุธต่างๆก็ว่าได้เพราะถ้าหากว่าเกิดพลาดพลั้งมาเมื่อใด ก็เมื่อนั้นไม่ตายก็เป็นผีนอนแบบเลี้ยงไม่โต ซึ่งก็เช่นเดียวกัน กับรายของจ่าโทนพพรนี้ ไอ้หนุ่มทหารเรือประจำเรือดำน้ำไปมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำปลอดภัยทุกอย่างแต่ก็ต้องมาแพ้ภัยตัวเอง ต้องมีอันมาจบชีวิตลงเพราะเกิดจากความคิดพิเรนทันทีที่นิ้วกระดิกไกปืนเท่านั้นเองเสียงดังเปรี้ยงแค่นัดเดียวเท่านั้นร่างของจ่าโทนพพรก็สะดุ้งเฮือกสุดตัวของเหลวสีแดงทะลักออกมาแดงฉาน ร่างทรุดลงกองกับพื้นทันทีอนิจจาวิญญาณของเสือทหารน้ำ มีอันต้องหลุดออกจากร่าง โดยชนิดไม่ทันได้สั่งเสียใครเลย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคนทั้งหมดในขณะนั้น สร้างความตกใจให้แก่ทุกคน พอได้สติทุกคนก็ต่างกระโจนพรวดลงจากบังกะโล วิ่งหายไปกับความมืดทันที เหตุการณ์นี้ได้ถูกแจ้งไปยังร้อยตำรวจโทพนมพรเจริญพร ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดระยอง เมื่อได้รับแจ้งเหตุร้ายก็รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุทันที พร้อมด้วยพันตำรวจเอกพิทูลสิริภาคผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง พันตำรวจโทอนันต์รักมิตรรองผู้กำกับการพันตำรวจโทบรรลือสว่างแจ้งสารวัตรใหญ่เมืองระยองพันตำรวจโทศักดาพรหมยบุตรสารวัตรสอบสวน พันตำรวจโทสุเนศพรหมโลกสารวัตรปราบปรามและกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจอีกจำนวนหนึ่ง ในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบังกะโลแห่งหนึ่งภายในห้องพักชั้นสองในบังกะโลที่เกิดเหตุ ได้พบสภาพศพของจ่าโทนพรนั่งพิงโต๊ะวางของเสียชีวิตอยู่กลางห้อง ปลายเท้าเหยียดตรงมือทั้งสองข้างงอเข้าหาลำตัว และที่มือขวามีอาวุธปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดลูเทอร์สีดำ ตกอยู่ข้างศพ เมื่อตรวจดูมีปลอกกระสุนปืนอยู่ภายในลูกโม่หนึ่งปลอกสภาพศพของคนตาย อยู่ในชุดนุ่งผ้าขนหนูสีชมพูหนึ่งผืนพาดอยู่ที่บ่าอีกหนึ่งผืน มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนดังกล่าวเข้าที่บริเวณขมับขวากระสุนฝังในที่รอบบาดแผลมีเขม่าวดินปืนจับรอบจนดำมองเห็นได้อย่างชัดเจน จากการสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดได้ความว่า ผู้ตายใช้อาวุธปืนที่พบในที่เกิดเหตุ ลั่นกระสุนด้วยตัวเองซึ่งก่อนจะเสียชีวิตได้ร้องบอกว่าเรามาเล่นรัสเซียนรูเล็ตกันแบบในหนัง แต่คนทั้งหมดไม่ยอมเล่นด้วย คนตายจึงร้องบอกว่าทำเป็นปอดแหกไปได้ มาจะแสดงให้ดูก่อนจากนั้นก็จ่อปากกระบอกปืนแล้วก็ลั่นกระสุนทันทีเสียงปืนดังสนั่นลั่นห้องในยามดึกปรากฏว่า กระสุนปืนเจาะเข้าขมับขวา ผู้ตายทรุดนั่งขาดใจตายคาที่ตรงนั้นนั่นเอง ขณะที่ตำรวจกำลังสอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเอง ก็ได้มีนางทวีและนายสมชายพ่อแม่ของผู้ตายเดินทางมาถึงด้วยน้ำตานองหน้า หลังจากสอบถามถึงสาเหตุแล้วก็ถึงกับโพล่งปากหลุดคำพูดออกมาว่า ลูกชายไม่เคยมีปืน และนี่เอาปืนมาจากไหนกันจากนั้นก็หันไปร้องถามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า มีการฆาตกรรมหรือเปล่า ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังได้สอบสวนกันอย่างละเอียดแล้วก็บอกว่า จากลักษณะการที่พบเห็นคนตายจงใจลั่นกระสุนเองแต่ถึงกระนั้นก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปอีกครั้งหนึ่งแต่ในขณะนี้ตำรวจมีความเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุเพราะเกิดจากความประมาทของผู้ตายเองเสียมากกว่า ครับ เรื่องนี้ก็ขอฝากกันไว้นะครับใครที่ไม่เชื่อคำโบราณมันก็มักบานบุรีเช่นนี้แหละครับ ครับนี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ